เทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม
He's got such a brilliant finishing ability that you give him half a yard
ซึ่งตรงนี้เป็นภาคเก่าภาคยี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายของภาคยี่สิบเอ็ดนะฮะ ซึ่งคลิปหน้าก็จะเป็นภาคยี่สิบสองแล้วนะฮะ ภาคยี่สิบสองมานี้ก็จะอัปเดตนักเตะทุกตัวแล้วก็เสื้อผ้านักเตะนะฮะ
Good luck. Get in out there. Good luck.
ไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผม มีฟุตบอลให้ดู ทุกสัปดาห์นะฮะ เป็นการจำลองการแข่งขันก่อนแข่งขันจริงนะครับ และนี่คือรายชื่อทางเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผมจัดตัวตามนี้นะฮะ ส่วนแข่งจริงไม่ทราบว่าใครลงบ้างก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
Paul Pogba plays with Jadon Sancho.
นรุกมีซานโชบูโน่เฟอร์นันด์ครับบ็อกบาร์ก็ Ronaldo นะครับ
Today is Cristiano Ronaldo.
กองกลางมีแม็กโทมิเน่กับเฟรดครับยืนคู่กันนะกองหลังมีลูกชอครับวาน
Here's how Everton line up.
บิซาก้า
Jordan Pickford begins in goal.
แม็ก ควายก็วานวารานนะฮะประตูเป็น ดี เค อาร์ ครับ
Alongside Yerry Mina
นี่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับนี้มาระบบ สาม สี่ สาม นะฮะ แนวรุกมีทาวเซ่นครับริชาร์ดสันก็เดมาไลเกนะฮะกองกลางมีดูคุเล่ครับยืนคู่กับอลันนะฮะ
Richarlison.
วิงแบ็กนี่มีโคมันครับแล้วก็ลูคัสดีนนะฮะกองหลังมียูฮันมิน่าครับ เอาครับเริ่มเกมการแข่งขันนะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์
And they kick off here.
ยูไนเต็ดเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะครับ ผมครับเจ้าบ้านแมนยูครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือของเพื่อนนะส่วนด้านของเอเวอร์ตันครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีเงินนะฮะ เกงสีขาวบุกจากขวาไปซ้าย Ronaldo ครับ Ronaldo จะแหวกสองแต่ว่าไปไม่พ้นนะฮะเป็นบอลของเอเวอร์ตันครับ คู่นี้ครับก่อนแข่งว่าแน่นอนครับแมนยูเล่นในบ้านนะก็ต้องเป็นต่อทางด้านของเอเวอร์ตันทีมเยือนแน่นอนนะฮะ แนะนำครับคู่นี้กดสกอร์สูงไปเลยนะฮะ เป็นบอลของแมนยูครับจังหวะนี้ เซตบอลขึ้นมาครับบอลที่พอป็อกบา
Paul Pogba.
Ronaldo ครับ คริสติโน่คืนมาที่เฟรด
Fred with it.
แทงต่อที่บูโน่เฟอร์นันส์ บูโน่เล่นกับ Ronaldo
Cristiano Ronaldo.
โปรตุเกสด้วยกันนะฮะ Ronaldo กับบูโน่ Ronaldo
Excellent.
จะแหวกไหมไหลต่อทางด้านของสกอตแม็กตัวนี้ปาดเข้าใน Ronaldo เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คริสติโน Ronaldo ครับโอ้โหตรงนี้ครับสกอตแม็กโทมิเน่นี่จ่ายแบบรู้ใจเลยนะฮะ ปาดไปที่เสาสองก็เรียบร้อยครับตามสูตรนะฮะลูกนี้ โอ้เจ้าบ้านนำไวนะครับนี่ครับแม็กโทโล่งครับ
Superb. And then the brute
นี่ครับปาดมาเสาสองเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
He doesn't disappoint, does he?
ในนาทีที่เก้านะแมนยูขึ้นนำเร็วนะฮะ
The match has restarted.
เอาเอเวอร์ตันเริ่มเกมครับ ก็อดเฟรย์ครับโยนมายังติดทางด้านของแมนอยู่ปอกบาครับให้มาที่วานบีซาก้าเล่นกับแม็กโทมิเน่ ซานโชครับนี่ครับเป็นตัวจริงนะวันนี้ซานโช ronaldo ครับโอ้โหแหวกสองคนครับแม่อย่างโหดนะแต่ว่าด่านสามไปไม่รอดครับโดนยูฮันมีนาครับแย่งบอลมาได้ ลูกาดีนครับวางลูกนี้มา
What can they do now?
แต่ว่าดีมาไลเกมนี้ครับโดนเช็คล้ำหน้านะฮะ
Offside.
ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นนะฮะเดมาไลเก เมื่อก่อนก็ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนะฮะกับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ยังไงถ้าข้อมูลผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม
Well, the pass not finding its target.
ชาวเส้นครับย้ายจากคริสตัลพาเลซนะฮะ เอาครับเฟรดครับดักได้ครับให้มาที่พอป็อกบา ป็อกบาครับพาบอลตะลุยขึ้นมาเองครับ
For them here.
ด้านกลับซ้าย วนหาเพื่อนก่อนนะฮะ ให้มาที่ ronaldo ronaldo โดนกระแทกเจ้านี้ครับผู้สินให้เล่นต่อแล้วก็น่าจะเป็นลูก ฟาวของเอเวอร์ตันนะฮะเป็นลูกที่แมนยู ไม่ได้เปรียบนะลูกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ครับลูกฟรีคิกของแมนยูครับบูโน่อยู่ที่บอลนะฮะ ลุ้นประตูจากจังหวะ set play ครับ บูโน่เปิดชิปมาแทรกเฟรดมงโอ้โหแต่ว่ามันหลุดออกไปเยอะลูกนี้ครับมันเบาไปหน่อยนะครับ
Well, it's quite easy to head that one over the bar. This time he
เอาลูกตั้งเตะของแมนเออขออภัยครับเอเวอร์ตันนะฮะ พิกฟอร์ดครับสาดบอลยาวขึ้นหน้ามา เอาครับตรงนี้เด่นกลางดูคูเล่ขึ้นจังหวะนี้แต่ว่าแม็กโทยังเก็บบอลได้ครับโอ้โหวันนี้แม็กโทมิเน่กับเฟรดนี่ เก็บกวาดเรียบครับก่อนถึงคู่เซนเตอร์นะฮะ
Cristiano Ronaldo.
ronaldo ครับเล่นกับแม็กโทมิเน่ด้านขวามีซานโช ronaldo มาที่แม็กโท เอาครับซานโช
It's a fine
บูโน่เฟอร์นันส์ตอกโซนมาที่
move
ronaldo ronaldo ไขว้หนึ่งทียิงซัดไกลแต่ว่ามันเบาไปหน่อยนะเข้ามือทางของพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดจะเตะเร็วขึ้นมาโอ้ย ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ กว่านาทีนะตอนนี้เอเวอร์ตันทีมเยือนยังตั้งเกมไม่ได้นะ เฟรดนะ
Running with the ball.
เฟรดไหลมาที่ป็อกบา ป็อกบาเสียบอลครับแต่ว่าชอยังตามมาเก็บบอลไม่ได้ครับลูกชอ ยังหลอกอย่างต่อเนื่องฮะยังไม่ส่งครับชอ บูโน่
After pass,
คืนที่ชอครับ
chisel an opportunity.
ลูกชอ เล่นกับบูโน่ครับ ให้มาที่ชอเล่นกันสองคนจังหวะนี้โดนปั๊มบอลนะแต่ว่าบอลจะเข้าทางชอครับเอาครับเปลี่ยนแกนครับมาที่กว้างแม็กโทเอาเสียบอลครับจังหวะนี้ เอเวอร์ตันจะสวนกลับเลยครับริชาร์ลิสัน มาที่ลูกาดีนครับให้มาที่ทางด้านของเดมาไลเก
Lovely ball.
เดมาไลเกครับ จับบอลแรกไม่ดีต้องแก้ไขครับเอานี้ริชาร์ลิสัน เกรล้ำหน้าอีกแล้วนะโอ้โหวันนี้ฝั่งซ้ายของเอเวอร์ตันครับแม่ นี่ครับเดมาไลเกมออกตัวเร็วไปหน่อยนะแล้วก็ล้ำหน้าครับ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงเกมการแข่งขันนะสกอร์นี้ครับยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ อารันครับ
Keane.
ไมเคิลคีนครับมาซ้ายสุดแต่ว่าพรุ่งนี้เปิดแรงไปหน่อยโอ้โห
Manchester United.
เกมรุกเอเวอร์ตันตอนนี้ยังต่อไม่ติดเลยนะฮะ ยังขัดขันเกินครับส่วนเกมรุกแมนยูนี่ถือว่ายังทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ ต้องรอลุ้นกันว่าประตูที่สองจะมาตอนไหนฮะ บูโน่ครับ ในกับสกอตแม็กเมย์ไหลต่อที่ ronaldo ronaldo คนเดียว ronaldo โอ้โหนี่ครับแหม่หลอกไปเข้าทางทางด้านของมีน่านะฮะ กอดเฟย์ กอดเฟย์ครับพาบอลขึ้นมาเองนะฮะ กอดเฟย์แทงที่ริชาร์ลิสัน ตวัดเข้าในที่ดูคูเล่ดูคูเล่มองหาเพื่อนไม่มีครับเสร็จแม็กควายจังหวะนี้เอาครับ
Promise, but
ขวามีซานโชไล่ที่ ronaldo ronaldo เปิดมาด้านขวาที่ด้านของซานโชฮะ ซานโชดูจังหวะนิดนึงครับข้างในมันแน่นแล้วนะฮะ แม็กโทมิเน่ บิซาก้าครับมาที่ซานโชตอนนี้เคาะบอลสั้นครับแมนอยู่บูโน่ครับ บูโน่หมุนก่อนหนึ่งรอบนะฮะเอาครับเข้ากลางมา แม็กโทมิเน่ หาตัวจ่ายอยู่ ยังพลิกยังไงยังหมุนจะยิงอุ้ยเอาซานโชกดด้วยซ้ายแต่ว่าติดบล็อกของไมเคิลคีน เอาเลยครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ เอเวอร์ตันมาจังหวะนี้ครับ เดมาไลเกฟถึงบอลก่อนฮะ
They want to make this move count.
โดนบีบเข้ามุมครับเดมาไลเกจากข้างในที่อารัน อารันเปิดมากลางประตูครับแม็กควายครับยังหม่งไม่ได้ ครึ่งแรกครับกรรมการทดเวลา สองนาทีนะฮะ
Two additional minutes are in order.
เฟร็ดครับ พาบอลขึ้นมาครับหยอด มาที่ ronaldo ronaldo เล่นกับบูโน่โดนแซะบอลได้ครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับ ยังไม่เป่านะครึ่งแรก ยังให้โอกาสทางด้านทีมเยือนอยู่ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับตวัดกลับมาจังหวะนี้ก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากยิงของ ronaldo ครับเอาละเพื่อนๆครับเดี๋ยว มาชมครึ่งหลังกันต่อเลยนะอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวรับชมกันให้จบนะครับ
He's been a joy to watch in this form. Sit back and enjoy him in the second half.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะสถิติภาพรวมครึ่งแรกครับโอ้โหแมนยูถือว่าดีกว่าเยอะนะฮะ ครองบอล เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยิงนี่สี่ครั้งนะครับเข้ากรอบสองครั้งนะฮะ ส่วนในของเอเวอร์ตันครับครองบอล ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่มีจังหวะง้างไกลเลยนะฮะ แล้วก็ต้นครึ่งหลังครับตอนนี้เป็นแมนยูครับทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องนะฮะ ลูกสองครับตอนนี้ลูกเดียวครับอะไรก็ไว้ใจไม่ได้นะสำหรับแมนยูนะฮะ แม็กโทวางมาอย่างสวยเฟสเอาบอลลงกดโอ้โหลูกนี้ครับมีเสียงจาก ผู้ตัดสินก่อนแล้วฮะ ถือว่าชัดเจนครับนี้นำหน้านะ ครับกอดเฟรย์ครับ เปิดขึ้นมาริชาร์สันเก็บบอลได้ตวัดลูกนี้ตวัดไปไหนไม่รู้ฮะแล้วก็แมนยูเก็บบอลได้ครับ ronaldo ครับรอเพื่อนเติมครับให้มาที่บูโน่ซ้ายมีป็อกบา บูโน่เลือกใครครับเลือกที่ ronaldo ronaldo หรือจังหวะเอา ronaldo คนเดียว ronaldo หลุดมากดด้วยขวาเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้ลูกนี้ครับเป็นความสามารถของ ronaldo เลยนะฮะ ความสามารถเฉพาะตัวครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเกมนี้ครับ เดี๋ยวดูภาพช้ากันนะเพื่อน นี่ครับยึกยักไปยึกยักมาครับมีช่องก็แตะหนีสิครับ ronaldo บอกก็กดด้วยขวาเรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์แล้วตอนนี้ครับ ronaldo มีลุ้นแฮตทริกนะฮะตอนนี้ ต้องดูว่า ronaldo จะแฮตทริกหรือเปล่าครับวันนี้ถือว่าเวลายังพอเหลือพอประมาณนึงเลยนะฮะ
Ronaldo.
เอาครับแมนยูยังเก็บบอลได้โอ้โหตอนนี้เอเวอร์ตันครับเกมนี้โอ้โหรูปเกมนี้แม่ ทำอะไรแมนยูไม่ได้เลยนะเกมบุก
And what that does,
บูโน่มาแล้วครับ
team, if you've got the
เล่นกับ ronaldo
enjoy the ball, and they're turning it into goals as well.
ronaldo หมุนหนึ่งรอบครับ มาที่หน้าของป็อกบาป้ายขึ้นหลังที่ชอชอเข้าในมา ronaldo โอ้โห ronaldo หลบอย่างสวยจังหวะนี้ ronaldo เข้ากรอบไปโทษแล้วจะแหวกสองแหวกสามนะโอ้ยไม่รอดตรงนี้ครับแม่ วันนี้ครับ ronaldo นี่ทราบไปหากับแนวรับของฝั่งเอเวอร์ตันได้แบบค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแม่ถึงแม้แม้ว่าจะอายุเยอะแต่ว่ายังแน่นอนนะฮะ เอาครับสายสุดเติมครับทางด้านของลูกาดีด ลูกาดีดจะเปิดเนี่ยติดทางด้านของวานบิสก้าอ้าวลูกไม่ออกด้วยฮะวานบิสก้ายังแข็งครับโอ้โห เอาตลอดได้สวยฮะ วารานยกเข้ากลางมา ซานโช ซานโชครับซิปชิปนะฮะไม่ใช่ซิป <laughs> อา ronaldo ครับมาที่บูโน่ครับในกับซานโช ตอนนี้ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วฮะยัง สองศูนย์ โอ้แทงมานี่ ronaldo แฮตทริกไม่ซ้ายปาดเข้ามาโอ้โหลูกนี้แม่ เอเวอร์ตันครับยังช่วยกันสกัดไว้ได้ครับ ลูกนี้ครับ ronaldo ไม่มีมุมครับก็ต้องจ่ายยัดมาให้เพื่อนแต่ว่าไม่ถึงนะฮะ เอาครับ ronaldo อีกแล้วฮะ วันนี้โดดเด่นเลยครับ ronaldo ronaldo แทงมาอาบูโน่พลิกลูกนี้แล้วซัดแต่ว่าพลิกฟอร์ดยังปัดออกหลังไว้ได้นะโอ้ เอาครับลูกเตะมุมของแมนยูครับ เปลี่ยนตัวครับอ๋อครับดอนนี่วัตเบครับลงมาแทนด้านของสกอตแม็กโทมิเน่ครับส่วนเอเวอร์ตันครับถอดเดมาไลเกแล้วก็ส่งด้านของอเล็กอีโวบี้ลงมานะฮะ บูโน่ครับเปิดมาเสาแรกลูกนี้จะโอ้โหอีโวบี้ครับโมสกัดไว้ได้ฮะแถวสองเป็นของแมนยูครับ วันเดอร์เบก วันเดอร์เบกหลุดมาแล้วไม่ยิงคืนมาที่บูโน่ซัดลูกนี้ติดบล็อกนะฮะ วารานครับเติมเกมลุกขึ้นมาวารานถึงเส้นหลังแล้วจะเปิดลูกนี้ติดทางด้านของไมเคิลคีน บูโน่ครับเปิดมาวารานได้มงแต่ว่าบอลมันเหินออกไปเยอะครับตรงนี้ครับ พิกฟอร์ดครับเปิดขึ้นหน้ามา เอาครับ เท้าเซนเก็บบอลได้ครับโอ้โหยังติดทางด้านกองกองกลางแมนยูครับนี่ ตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วนะฮะตอนนี้แมนยูครับนำสองประตูต่อศูนย์ บูโน่ครับเขินมาที่วารานเลยนะฮะ โอ้วารานนี้เกือบพลาดครับแม่ วารานครับให้มาที่หน้าของบูโน่ครับ เฟรด เฟรดตรงนี้ไม่ผ่านด้านของดูคูเล่แต่ว่า ได้ฟาวล์ครับแมนยู บูโน่ครับชิปลูกนี้ขึ้นมาเอเวอร์ตันยังสกัดไว้ได้ บูโน่ครับมาที่ป็อกบา ป็อกบาหลบมาหนึ่งคนไหลเข้ากลางมาซานโชยิงลำน้ำแต่ว่าติดบล็อกโยฮันมีน่าครับอ่าพิกฟอร์ดจังหวะนี้โดน pressing นะต้องเตะออกข้างไว้ก่อนนะโอ้โห อ่ามีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านของเอเวอร์ตันครับถอดดูคูเล่ออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของ จีกับจีบาจีบามินครับอ่านว่าอะไรครับ ใครทราบชื่ออ่านอะไรบอกผมด้วยนะเพื่อน กานาบี้หรือกานาบินหรือเปล่าครับ อ่าเฟรดนะ เฟรดสัตว์ที่ขวาวันนี้มันบดไปหน่อยฮะแล้วก็ออกหลังครับ ตอนนี้พิกฟอร์ดโวยเพื่อนเลยนะแม่ไม่ได้บุกเลยนะเอเวอร์ตันครึ่งหลังนะฮะ วางยาวขึ้นมาครับ เท้าเส้นมงย้อนหลังขึ้นมาครับที่ทางด้านของโคมัน กาบามินครับ ที่ริชาร์ลิสัน ออกมาซ้ายสุดครับอีโวบี้ อีโวบี้ จะลากเลยผ่านวารานหรือเปล่าไม่ผ่านนะโหวารานถือว่าทางบอลยังดีนะ ลูกทุ่มเอเวอร์ตันครับ เอาลันครับคอสมาติดหน้าของวารานนะแม่วันนี้ ช่วงท้ายเกมครับเป็นรูปเกมของเอเวอร์ตันนะตอนนี้เหมือนทางด้านของแมนยูนี่จะผ่อนเกมลงนะฮะ โคมันครับเปิดนี้ติดชออย่างได้ครับริชาร์ลิสันตวัดเข้าในติดแม็กควาย ชอครับ เปิดขนานเส้นมาลูกนี้ปอกบามาไม่ทันนะ
And only two minutes remaining here.
ยูฮันมี น่าครับเข้ากลางทิ้งด้านของ
Townsend.
เท้าเส้นครับเล่นกับเพื่อนเปิดมาทางขวาสุดเอาครับโคมัน
Played the pass well.
ตวัดเข้ากลางมาโอ้โหวารานครับยังสกัดไว้ได้
It's a nice looking ball.
เอาครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลาสี่นาทีนะโอ้โหโคตรเยอะเหลือเกินนะ
Four minutes of stoppage time.
สายเติมครับ Ronaldo มาแล้วขอไปเป็นบล็อกบาร์นะฮะ บล็อกบาร์มองเข้าในครับ โอ้โหจากนี้ติดด้านของโคมัน
Substitution for Manchester United, coming off the pitch,
ครับ Ronaldo ครับโดนถอดออกครับแล้วก็วันนี้ไม่ได้ลุ้นแฮตทริกนะฮะแม่น่าเสียดายครับแล้วก็ส่งด้านของคาวานี่ลง
number seven, Cristiano Ronaldo, to be replaced by number fourteen, Edinson Cavani.
มาครับ บรูโน่เปิดมาโมงเสาแรกโอ้โห ไม่ตรงกรอบนะฮะ
To say the least. Well, it's a shocker. I wasn't very good at heading, Derek, but I could have done better than that.
ครับเหลืออีกหนึ่งทีครับเพื่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะฮะ ถ้ารับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็จบลงแล้วนะครับการจำลองการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันนะครับเป็นทางด้านแมนยูชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มนะ
But it was closer
ส่วนคู่แข่งขันจะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลเบงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Ronaldo is going to have a big smile on his face tonight. Well, clearly the difference between the two sides today. Two goals, a really good performance, ran into the channel, did everything right. Absolutely nine out of ten.